อ้าวเดี๋ยว คือเมื่อกี้จะกดอัด มันให้ตั้ง เสียงใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิไปเน็ตบ้า เดี๋ยว Data Picture do not switch off the อ๋ออย่าเพิ่งปิด จะมีการ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ <laughs> โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับ Little Nightmare ภาคหนึ่งเลยมั้งน่าจะโหเกมนี่นานแล้วนะ ตั้งหลายปีละ Shutter Select คืออะไร เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าไม่เห็นดวงตานี้อย่าเพิ่งปิด ปิดคอมนั่นแหละ ไม่เห็นดวงตา Shutter Select มา New Games Choose Save Slot ไป Go Go แล้วมันต้องใช้ปุ่มไหนบ้างในการเล่นต้องใช้เมาส์ไหมไม่ต้องไม่น่าเลย อันนี้เกมนี้จะคล้ายๆประมาณ Limbo เนาะใช่ประมาณนั้นนะ ใครที่ไม่เคยดู Limbo ในช่องผมนะครับย้อนกลับไปดูได้นะ part แรกๆเลยตั้งแต่เปิดช่องมาใหม่ๆเนี่ยน่าจะทำเกมนั้นก่อนเลย นะแต่เป็น แนวปกตินะไม่ได้ยาวนาน บอกว่าเกมซีรีส์นี้เยอะมาก เดี๋ยวแพทเลทผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อไปเนาะเรามาเปลี่ยนบรรยากาศเล่นเกมอื่นแทน อย่าง Little Nightmares อย่างเงี้ยน่ากลัวน่ากลัว ขนลึกขนลึก เห็นภาค2บอกว่ากำลังจะมาด้วย ก็วันที่ผมอัดก็อาจจะมาแล้วเนาะ บันไดมันไม่ส่ง คีย์ฟรีมาผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วก็จัดเลย ใครอะ เฮ้ย ฮิเมโกะ โอ้ Little Nightmare ฝันร้ายอันน้อยนิด อ๋อมันมีเดินซ้ายกับเดินขวาก็โอเค กดตรงนี้ได้ไหม อ๋ออันนี้คือดู เราใช้เมาส์ นี่ก็โดด นี่วิ่ง วิ่งเงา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  อ๋อคลิกซ้ายคลิกซ้ายเป็นการจับคลิกขวาเป็นมุมกล้อง โอเค เฮ้ย ระบบเกมโอเคอยู่เฮ้ยตัวอะไรเมื่อกี้ เราก็เดินมาเรื่อยๆใช่ไหม ผมมองไม่เห็น เดินทางไหนเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ถึง ไม่ไหว ไปทางไหนเนี่ยกำ เออ F อ๋อเปิดได้แล้วเพิ่งจับสอน โอ้โห นี่ไง เออ เราเพิ่งจะขึ้นบอกเนาะเอาเราย่อ แล้วเพิ่งจะขึ้นสอนโอ้ตายตาย เฮ้ยไฟ เฮ้ยน้ำน้ำน้ำ พุบ มาว่า อยู่ที่ไหนวะเนี่ยน้องน้องอยู่ไหนไม่รู้น้องไม่รู้ โอ้โห ที่ใหญ่มาก ฝันร้ายของเจ้าจิ๋วนี่ Little Nightmares จิ๋วปะล่ะ อันนั้นอะไรอะ ดูข้างๆ เฮ้ยเราไปได้แต่อันนั้นมันอะไรอะ กลางโดด คืออะไรอะ อ๋อพัง พังได้ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี โอเคโอเคย่อ ฟึบ ตรงนี้คืออะไร มีคนสูบบุหรี่ตรงนี้ด้วย แปลว่าที่นี่มีคนอยู่เฮ้อ อ๋อระบังแสงตกใจ มีคนสูบบุหรี่ในห้องเนี้ย แต่ไม่รู้ใครสูบ ขึ้นไม่ได้ไม่ถึง เฮ้ยมันโดดได้ มันเด้งได้เนี่ย อ๋อต้องมาใกล้ๆแล้วก็คลิก โอเค เอาว่า เออ โอ้ my god สวัสดีเพื่อน จดหมายอะไรอ่ะ เอ้าอ่านไม่ได้ด้วย กลับไปเฮ้ยลากเก้าอี้ลากเก้าอี้ ไม่ใช่ลากเข็น โอเค เออ มา โอเค โอเคหันประมาณนี้ แล้วก็จับฟึบเรียบร้อยเปิด โอ้โอ้มืดมืดมืด ไอ้ดำๆนี่คืออะไร คืออะไรนอ เฮ้ย มีรอยมือแปะ ขอ เปิดหน่อย เฮ้ยแต่เมื่อกี้มีอะไรไปด้วยอ่ะเดินไปไหนแล้ว ผมเข้าไปในนั้นอะเราเข้าไม่ได้ ปีนได้ปะ อ๋อมันต้องคลิกซ้ายด้วยในการปีนทุกครั้ง โอเคโอเคโอเค เข้าใจละ คือจะเกาะอะไรสักอย่างมันต้องคลิกด้วยโอเค โอ้โหเพิ่งเคยเจอเลยวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ย อี อย่าละหล่อน โอ้โห หนอน ตัวอะไรอ่ะ วิ่งละจ้า โอ้โหโอ้โห ไปด่วน เอาแล้วไง ฟึบ ดึงมาโอ้โห แล้วก็ไปใช่ไหม โอเคเฮ้ยตะเกียงเฮ้ยตัวอะไรนั่นน่ะ เฮ้ยจ้า ชิบหายละ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้โอ้ อย่า ไปไงเนี่ยไปไง เออ ไปยังไง ไปยังไงตอบก่อน อ๋ออ๋อผักโอเคโอเค โอ้โหเกือบ จุดเทียนหน่อยโอเค อ๋อเหมือนเทียนเป็นจุด save ป่ะ เฮ้ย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  โอเคโอเคเทียนเป็นจุด save เทียนเป็นไอ้ตะเกียงเป็นจุด save ไม่ใช่เทียน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วมุมกล้องอย่างนี้เดินยากวะเนี่ย มาเปิดไฟหน่อย โอ้โหโอ้โหเดินยากจะจัด โอ้เมื่อกี้ถือว่าเราตายไปแล้วเหรอ โอ้เล่นเกมแบบนี้ค่อนข้างน่ากลัว เราไปทางโน้นมีอะไรไหม ค่อยๆเดินโอเคไม่มี ค่อยๆเลยค่อยๆเลยslowly slowly ชาร์จ ชาร์จจุ๊บ โอ้เทีย ไฟจะดับ ไฟจะดับไฟจะดับลมมันแรงลมมันแรง เฮ้ย หมุนเดี๋ยว เดี๋ยว โอเค เฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าโอ้โห เอาว่า มันจะจัด อันนี้ดึงได้ปะ โอ้ ไอตัวพวกนี้มันอยู่ทุกที่เลย ฟึบ ฟึบ ขึ้นไม่ได้ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า โอ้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  มาไปต่อ ที่นี่ที่ไหน เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ บ้าแล้ว ใครวะนะ ยี่ มาเข้ากรงไปเข้า อ๋อ ก็เข้าได้นี่หว่าแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่เข้าไม่ให้เข้า อะไรของเขาวะเนี่ย เหมือนต้องกดที่สุด มาเราเซฟเรียบร้อยเปิดประตู สวัสดีจ้า นี่หนูเอง หนูเองจริงด้วยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เห็นสะเก็ดไฟแล้วฉันก็คิดได้เลยล่ะ ก่อนอื่นต้องไปคัดเอาท์ก่อน เดี๋ยวนะแป๊บนึง ปิดประตูก่อนจะดูมุมซ้าย นั่นแน่ว่าละ ฟึบ กระโดดชุบ เรียบร้อยไฟดับ เฮ้ยเฮ้ย มีระยะเวลาไฟอ่ะ ตรงนี้มานี่ โอเค รู้แล้ว เดี๋ยวนะ มันวาง ป่าไปไหน เออ มานี่ อันเดียวไม่น่าพอ ปาไป ทางหันทางนี้แล้วก็ปาไป ไม่เข้าเลยเว้ย ฟึบ โอเค น่าจะได้ โอเค อ่ะ เราเข้ามาทำไม เราจะเข้ามา อีกทำเพื่อ อ๋อ มันน่าจะมีระยะเวลาไฟอะไรแน่เลย เพราะมันนานมากอะ นี่ไง มันไปทางนู้น โอ้โห เฮ้ย เออเรียบร้อย นี่ทางตรงทางนี้เลย ฟึบ เฉียดฉิวไหม โอ้ เฉียดฉิว อันนี้ห้องอะไรเนี่ย โอ้ เปิด พานนี้เปิดมาก็สับคิว โอ้โห ตายไป3ครั้ง เฮ้ย โอ้โห ถ้าโดนเป็นหิน ไปลองมันไปฝั่งนู้น เค อย่านะ ไม่เอา เราตายเพราะ puzzle ทั้งนั้นเลย มันเห็นถึงแค่ไหน โอเค เนี่ยมันมีทางขวาไปได้นะ เดี๋ยวผมไปแวะก่อน มันไปได้อะ เนี่ยมันไปได้ ลองมาแวะก่อน เฮ้ยหวัดดีตัวจิ๋ว กอดหน่อย เซฟด้วย ห้องนี้มีอะไรไหม เฮ้ยมันตามเราอ่ะ เฮ้ยน้องน่ารัก โอเค มันน่าจะตามเรามาไม่ได้ ฟึบ ขึ้นไป โอ้มีกอดกันด้วย กอดกันหน่อยได้ไหม เนี่ยเนี่ยแก เอ้ยว่าโอ้ยเกือบหล่น <laughs> ทางซ้ายมีอะไรเปล่าเช็ค เช็ค ready check โอ้ยอ๋อมีห้อง ดวงตา มันทำไม ข้างใต้มีอะไร น่าจะมีอะไรเกี่ยวกับดวงตาสักอย่างในห้องนี้ เฮ้ยหุ่น มาด้วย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  เตรียมพร้อม1 2 3ไปเลย <laughs> เหมือนน้องซอยเท้าอยู่กับที่ งั้นงั้นงั้น เข้ามาด่านต่อไป มีคนหลับอยู่ เดี๋ยว ไม่วิ่งเด็ดขาดไม่วิ่ง ไปแล้ววะ จะทำเด็กตื่นปะวะ ไปแล้วจ้า ปัญหาคือจะ ไปไงเนี่ย ดันเหรอ อ๋อ นี่ปีนได้ปีนได้ปีนได้ โอ้ ตกใจ โอเค มาฟุ๊บ โอเค สวยงามครับ เข้าข้างในกัน ไป ขยับ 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 มีอะไรไหมเนี่ย อย่าเจออะไรเลย ไม่เจออะไรดีที่สุด โอเค โอ้ย เรามาผ่านมาไกล พอสมควรเลยเนี่ย ก็น่าจะ เวลาสมควรเนาะ โอเค เดี๋ยวสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้า น้องเสื้อเหลืองเราจะ เจออะไรอีกก็ เดี๋ยวติดตามกันต่อ part หน้านะครับ ผมสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
You, without you.